ปุ๋ยจะมามันเกิดหลายนะ
นี่ประมาณปุ๋ยบ่เนี่ย
อืม เมื่อวานปุ๋ยมันสิงามปะนี่
โอ้ปุ๋ยเคมีบ่อย่างนี้
ใช่
โอ้ทุเรียนหนึ่งปี ครบหนึ่งปีได้นี่
หนึ่งปี บ้าปีที่สองสี่
ปี
ปีเดียวบอก
โอ้ย ว้าวคือพึ่งปลูกกกระดาสองหนึ่ง
บอก
โอ้ย
น้ำนั่น
เมื่อกี้ยังเขาอยู่ข้างหลัง
อ๋อบอก
ฮะ ใส่ก่อน ไม่บ่เกี่ยวดอกเด้อ มันเป็นไสยศาสตร์
น้ำ
วิทยาศาสตร์
มึงได้กินแล้วปวดหัว
ครับเราทดลองซื้อ ก็ทดลองเนาะทดลอง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นอย่าง โอ้ยคาง่ายเลยว่ะ ไม่โพดครับมันได้พอปีแล้วบ่ค่ะ
อ่า ประเด็น
ค่าพันยัง
ไม่รู้
ท้าไปที่เบิ้งพอขายได้หรือบ่
เจ๊จีพาขั้นหนังนี่ ขั้นธรรมดา
มุ่งหอยก็สิมันมันมีแบบมัน พา
ค่าลวกค่าลวก
ขาลวกนะอ่าโอเค ขายกอเท่าไหร่กอเท่าไหร่กอสองร้อยใช่ไหม
ก็สองร้อย
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัดไปยังกอเมื่อกี้ ฮะ เสียเสียไปเมื่อกี้ไหม
สองกอ ไม่น่าบอกว่าสามโลหน่อยนะนะ แล้วมันได้สี่โล
ขั้นขายขั้นขายพันมันมันมันก็แค่กัน
เห็นไหมนั่นข้าวขึ้นแล้วนั่นเห็นไหม
เออ
แต่ว่า ปลาขึ้นไปอีกแล้วนะนุ่นนุ่นปลานุ่นมันไปสวน
ตัวไปยังไปยังมันกินมันกินหากินมันเอง อันนี้ไม่ต้องเป็นต้องเลี้ยงอะไรเนี่ย
อืม
เสียงก็บอกว่า
เสียงกบสิ อะไรล่ะเนี่ยอะไรล่ะเนี่ยฮะฮะฮะ เออเออเออ ยายนางไม่ได้เก็บดอกแค่เนาะ
เมื่อกี้พอมันเต็มถุงเราอยู่